ฮือฮาค่ะนักแสดงหนุ่มเปิดหน้าแฟนสาวครั้งแรกบอกเลยสวยมาก นักแสดงหนุ่มนัทอติรุจสิงหะอัมพลยอมรูปนางหันหลังคู่กับสาวปริศนาค่ะ พร้อมกับแคปชั่นออกที่เรียกได้ว่าหวานเจี๊ยบ ก่อนจะออกมายอมรับว่ากำลังคบหากับสาวนอกวงการจริงๆค่ะ แถมหลายครั้งเองก็ยังไม่มีโอกาสในการเปิดหน้าให้เห็นกันชัดๆ ไปเจอหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์พี่ชายคนสนิทมาแล้วเรียบร้อยล่าสุดหนุ่มนัทเปิดหน้าแฟนสาวเพียงแค่เสี้ยวเดียว แต่ก็ต้องบอกเลยแหละค่ะว่าโอ้โห คงจะสวยน่ารักมากๆ แคปชั่นนี้เผยว่าคำตอบว่าตกลงมันมาพร้อมความหมายที่ว่าดูแลซึ่งกันและกันไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ขอบคุณนะที่ร่วมออกเดินทางไปด้วยกัน #นัดเจอโน่นนัดเจอนี่ทางทีมงานเองเก็บภาพมาฝากกันด้วยค่ะ เป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ